สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Uncle Auy นะครับผม วันนี้ผมจะพามาชมเจ้า Ranger เปิดตัวใหม่นะครับ เจ้า Ranger ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า Ranger XL Street นะครับผม เรามาดูเลยนะครับวันนี้นะครับว่ามีไฮไลท์อะไรกันบ้างสำหรับรุ่นนี้นะครับผม เดี๋ยวจะพามาชมไฮไลท์ของคันนี้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นที่สติกเกอร์นะครับสติกเกอร์เนี่ยมาจากโรงงานนะครับ เป็นสติกเกอร์ที่ดีไซน์สวยมากเลยนะครับสติกเกอร์นะครับเห็นไหมครับ ก็คือจากด้านหน้ารถนะครับ หลังคาแล้วก็ด้านท้ายนะครับผม กระจังหน้านะครับ เป็นกระจังหน้าดำแดง เห็นไหมครับ มีโลโก้ฟอร์ดชัดเจนนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์กันตัวต่อไปเลยนะครับผม ไฮไลท์ตัวต่อไปนะครับ ดูเลยกันเลยนะครับ ไฮไลท์ที่ล้อแม็กของเรานะครับ เป็นล้อแม็กดำเงานะครับ ขอบ สิบหก นิ้วนะครับ match กับตัวรถมากเลยนะครับ อ่าแล้วมาดูไฮไลท์ด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้ายนะครับ โลโก้ฟอร์ดตัวใหญ่มาพร้อมสติกเกอร์นะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูภายในรถกันนะครับ ขออนุญาตเปิดประตูนิดนึงนะครับ จอขนาด แปด นิ้วนะครับผมสามารถเล่น Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ได้นะครับ รุ่นนี้สำคัญเลยนะครับ มีระบบช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับผม เราไปดูตัวพวงมาลัยไฟฟ้ากันครับ มาดูกันเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นกุญแจรีโมทแบบพับได้นะครับผม เห็นไหมครับ ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ สะดวกสบายนะครับ เวลาจะถอยจอดนะครับ หรือเวลาขับขี่นะครับ ไม่ทำให้เรารู้สึกเมื่อยล้านะครับ เพราะว่าเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เครื่องยนต์กันเลยนะครับ มาที่เครื่องยนต์กันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงนะครับ เปิดด้วยโช้คนะครับผม เครื่องยนต์นะครับ รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับผม มาที่ขุมกำลัง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันนะครับผม คันนี้นะครับ บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันนะครับ อยู่ที่ สิบสี่ กิโลต่อลิตร สภาวะในเมืองนะครับ นอกเมืองเนี่ยประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ กันไปเรื่อยๆเลยนะครับ ผมรีวิวไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ หม้อลมเบรกนี่ตัวใหญ่เลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Ranger ตัวใหม่นะครับ รุ่น XL Street นะครับผม ตอนนี้มาในราคาพิเศษเลยนะครับ อยู่ที่ราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ พร้อมโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับ ตอนนี้ดาวเพียง สองหมื่ ห้าพันห้าร้อย บาทพร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับผม ท่านใดที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมโอเคครับวันนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากเจ้ารุ่นนี้ไว้ด้วยนะครับ รุ่นที่โดนใจวัยรุ่นสำหรับวัยรุ่นสร้างตัวเลยนะครับผมเจ้า Ranger XL Street ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย